ยกระดับโรงงานในราคาจับต้องได้ สอทผนึก AIS ช่วย เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแพลตฟอร์มอุต สี่จุดศูนย์ นายสมชัย เลิศสุทธิวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท แอดวานซ์ อินโฟ เซอร์วิส จำกัด มหาชน หรือ AIS กล่าวว่า เพราะเทคโนโลยี ห้าจี คือหัวใจหลักในการขับเคลื่อนของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญของระบบเศรษฐกิจดิจิทัล AIS จึงได้จับมือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท ส่งเสริมธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ให้สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในราคาที่จับต้องได้ การยกระดับ เอส เอ็ม อี สู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เป็นปัจจัยสำคัญในการยกระดับโรงงานให้สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สุดสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการติดตามมอนิเตอร์สถานะเครื่องจักร พลังงานไฟฟ้า การวัดประสิทธิภาพการผลิตแบบเรียลไทม์ หรือ Real Time Overall Equipment Effectiveness โอ อี อี ซึ่งต้องใช้แพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือ แต่ปัจจุบันเครื่องมือเหล่านี้ยังมีราคาค่อนข้างสูง ความร่วมมือในครั้งนี้จึงเกิดขึ้น นายสมชัยกล่าวว่า การนำแพลตฟอร์มดิจิทัลมาเชื่อมต่อให้ผู้บริการ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มโรงงานตลอดจนภาคการผลิตต่างๆ ช่วยให้ผู้ประกอบการต่างๆ สามารถบริหารจัดการธุรกิจผ่านระบบ Digital Transformation ได้ แบบจุดเดียวจบ One Stop นอกจากการยกระดับการทำงานเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน ลดต้นทุนรองรับโอกาสและการเติบโตในอนาคตจากโมเดลธุรกิจใหม่ๆแล้ว ยังช่วยให้แข็งแกร่งพอที่จะแข่งขันในระดับสากลได้อีกด้วย ในขณะนี้แพลตฟอร์ม AIS ห้าจี Manufacturing ซึ่งทำงานอยู่บนแพลตฟอร์ม ห้าจี แบบรวมศูนย์นั้น สามารถทำงานปรับเปลี่ยนได้เองสอดคล้องกับลักษณะธุรกิจ และงบประมาณในช่วงในแต่ละช่วงเวลาควบคู่ไปกับเทคโนโลยี ไอ โอ ที Internet of Things ที่ทำงานอยู่บน ห้าจี Private Network ที่เข้ามาช่วยทำงานและแก้ปัญหาในระบบการผลิตของภาคอุตสาหกรรมได้แบบเรียลไทม์ด้วย ด้านนายเกรียงไกร เตียนุกุล ประธานสอทกล่าวว่า สอทในฐานะองค์กรหลักที่สนับสนุนภาคอุตสาหกรรม และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยมีสมาชิกในเครือข่ายจำนวน สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรม มีเป้าหมายที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้อุตสาหกรรมไทย เพื่อประเทศไทยที่เข้มแข็งกว่าเดิมพร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสู่ยุค สี่จุดศูนย์ โดยความร่วมมือกับ AIS ครั้งนี้จะทำให้กลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามารถนำแพลตฟอร์ม AIS ห้าจี Manufacturing Platform ไปใช้ในการบริหารจัดการระบบโรงงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และช่วยให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ยกระดับอุตสาหกรรมของไทยไปสู่ Industrial สี่จุดศูนย์ ได้ในที่สุด สอทจับมือกับ AIS ใช้แพลตฟอร์มช่วย เอส เอ็ม อี ฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจ โดยปัจจุบันแพลตฟอร์มต่างๆมีราคาค่อนข้างสูง จึงต้องร่วมมือกับ AIS ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแพลตฟอร์มในราคาที่จับต้องได้ ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช